อ่ะโอเคนะฮะก็ขอเข้าสู่เรื่องของตัวเกมเลยแล้วกันนะครับ เกมนี้นะฮะ ACCEL WORLD END of BURST นะครับอ่า End of Burst นะครับก็เป็นเกมแนว RPG ครับก็เปิดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับเรตติ้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะอ่ะเราไปลองดูกันเลยก็แล้วกันนะครับนี่ Burstling นะฮะถ้าภาษาไทยก็เรียก Burst Link ใช่ไหมอ่าภาษาญี่ปุ่นเขาจะอ่าน Burstling นะครับ โอเคนะครับก็ผมจะเล่นต่อจากของเดิมนะครับเพราะว่าใช้คำว่าอะไรดีล่ะเกมนี้ไม่ได้เล่นอะไรซับซ้อนเลยไม่ซับซ้อนเลยจริงๆเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับอย่างแรกคือเดี๋ยวขอรับของขวัญกันก่อนนะครับ อ่ามีตั้งยี่สิบกว่าอันรับเลยนะครับรับทั้งหมดตรงนี้นะฮะยี่สิบเจ็ดรายการครับผมมีเพชรเป็นโอ้สองพันเลยเปิดกระจับปองได้ป่าวะแอบแอบไปดูกระจับปองก่อนนะฮะ กระจับปองอยู่นี่นะครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอีเวนต์ชุดว่ายน้ำ <laughs> ชิปหายแล้วต้องรีบไปเก็บเพชรด่วนอีกห้าร้อยเอาเป็นว่าใครเนี่ยมาเล่นช่วงนี้นะฮะก็ตอนนี้มีอีเวนต์ชุดว่ายน้ำของสาวๆอยู่นะครับ อ่านั่นแหละส่วนตัวผมเราผมต้องเอาคนนี้ครับอ่าได้คนนี้ดีที่สุดแล้วนะฮะ โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราไปรีวิวระบบหลักของเกมนี้กันก่อนนะครับก็สำหรับการเข้าไปเล่นเกมนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับมันจะเป็นอ่าเมนูที่อยู่ข้างล่างเนี่ยครับสลับสับเปลี่ยนได้มันมีหลายโหมดแต่โหมดที่เราสนใจก่อนเป็นอันดับแรกก็คืออ่าโหมดของเนี่ยครับ Main Story นะฮะ Main Mission อันนี้ครับเนื้อเรื่อง อ่ากดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไปเลยนะฮะ อ่าก็ลักษณะของอ่าเกมนี้ก็คือจะเป็นแนวแบบ dungeon นะครับก็คือเล่นไปทีละด่าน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 อืม ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวลองเล่นให้ดูกันแล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็มีเรื่องของระบบเพื่อนครับเราสามารถพาเพื่อนไปช่วยได้นะครับ อ่านี่เห็นไหมเพื่อน เอส เอส อาร์ เลยอ่ะแรงสูงที่สุดในตอนนี้คือ เอส เอส อาร์ ไอ เอส เอส อาร์ นะครับมีระบบธาตุด้วยนะครับก็ตามนี้เลยแดงชนะส้มส้มชนะเขียวเขียวชนะฟ้าฟ้าชนะเหลืองดูได้นะครับแล้วก็ส่วนสีม่วงเป็นแบบกลางๆไม่มีธาตุไม่มีธาตุนะครับ อ่ะโอเคอ่ะไปเริ่มกันเลยนะครับตรงนี้นะครับ โอ้ยนะครับเสียงเกมกระตุกด้วยนะฮะ <laughs> เสียงเกมกระตุกด้วย อ่าเล่นในโปรแกรมช่วยเล่นก็จะมีโอกาสเจออะไรแบบนี้นะครับอืม
ゲームスタート。
โอ้ยลิงสตาโตลิงสตาโตนั่นมันนั่นมันเอ่อ เอส เอ โอ นี่หว่าอันนี้เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะเกมสตาร์โตเหรออ๋อ
撃破成功。
เสียงจะค่อนข้างดังนะฮะโดยเฉพาะคำพูดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเบานิดนึงก็แล้วกันเสียงคำพูดมันโคตรดังเลยนะฮะสำหรับเกมนี้ตามที่เห็นครับเป็นแนว auto ครับคูณสองได้ไม่ต้องทำอะไรเลยเราก็ดูอ่าแค่ตัวละครของเราเนี่ยสู้กับศัตรูแค่นี้เองครับ สำหรับการต่อสู้มันมีระบบ auto มาให้เพราะฉะนั้นการเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับไม่ได้ยากเท่าไหร่เดี๋ยวจะลองไม่ auto ให้ดูแล้วมันทำอะไรได้บ้างนะฮะสำหรับไม่ auto เนี่ยจะมีโจมตีแล้วก็มีป้องกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอ่าเรื่องของการกดอีกสองอันขึ้นมาเช่น enchant อะไรพวกนี้นะครับอันนี้เราต้องเล่นไปไกลหน่อยนะมีของเยอะหน่อยแต่สุดสุดท้ายแล้วก็คือสำหรับคนที่ขี้เกียจก็ auto อยู่ดีไม่สนใจว่าที่อีกสองอันมันจะเปิดมาคืออะไรนะครับ <laughs> ไม่สนใจ auto ลูกเดียวนะฮะ auto ลูกเดียว อ่าสวัสดีครับเล่นยากไหมไม่ยากเลยไม่ยากเลยตามที่เห็นคือเรา auto ไปเรื่อยๆเออเกมนี้ไม่มีอะไรเรา auto ไปเรื่อยๆแล้วเราก็คอยเก็บเพชรอ่าไว้ไปเปิดกระจัปอง นะครับแล้วก็คอยอัปเกรดเหล่าตัวละครนะครับอ่าเนี่ยแหละเกมนี้จะเล่นแค่นี้เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วชอบเกมนี้จริงๆอ่ะก็มาลองโหลดเล่นดูได้นะฮะสำหรับอันสุดท้ายเรื่องของเพื่อนนะครับจำได้ไหมตอนที่เราเอ่อก่อนเข้ามาเล่นเราจะมีให้เลือกเพื่อนอยู่นะครับอันนี้เขาก็ถามว่าเราจะ add เป็นเพื่อนไหมถ้า add ก็ add ไปนะครับ อ่าเท่านั้นเองนะครับ อ่า ใช่ครับเกมนี้ภาพค่อนข้างสวยนะฮะภาพจะเหมือนในอนิเมะเป๊ะๆเลยนะฮะเหมือนในอนิเมะเลยนะฮะอ่าแล้วก็การต่อสู้เนี่ยสังเกตจะมีผีเสื้ออยู่ด้วยจริงๆอันนี้มันเป็นอ่าภารกิจเสริมนะครับภารกิจเสริมนะครับก็จะมีค่อนข้างหลายอย่างนะครับมันเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอ่ะดูยากจังเลยคือจะบอกว่าถ้าเราจะได้สามดาวนี้นะครับมันจะมีเงื่อนไขอยู่ทั้งหมด สามเงื่อนไขด้วยกันนะฮะเงื่อนไขแรกโอ้โห ทำไมมันยากจังวะเนี่ยให้ เอช พี รวมเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ให้ได้เงินน่ะ link coin อ่ะเกิน หนึ่งพัน นี่คือ mission แรกนะถ้าทำได้เราจะได้หนึ่งดาวเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างโหดนะค่อนข้างโหดส่วน mission ที่สองก็คือให้เอาอ่าตัวละครประเภท Attack Type Attack Type คือไอสีแดง อ่าไอสีแดงนะครับแล้วมันก็บอกด้วยว่าเพื่อนก็ได้นะไม่เป็นไรเอาเพื่อนเข้ามาก็ได้นะครับ อ่า นั่นแหละแล้วก็จะมี mission ราวๆนี้อ๋อมีแค่สาม mission ถูกแล้วนะมีสาม mission นะครับถ้าทำสาม mission นี้ปุ๊บก็ได้รับรางวัลเสริมเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นอ่าก็ต้องต้องเล่นแบบนี้ต้องคอยเข้ามาอ่านซึ่งจะค่อนข้างลำบากกับคนที่อ่านญี่ปุ่นไม่ออกมากๆแต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับมันก็แค่ของ นะฮะถ้าเราอ่านไม่ออกไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ bot อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวนะด่านต่อไปมันบอกให้เอาใครนะ ให้เอาสีแดงใช่ป่ะ attack type โอเคอ่ะเลือกเลยนะครับ ไอตัวนี้ใช่ไหม attack type อ่ะเลือกเลยนะฮะ อ่า ใช่เกมนี้เล่นง่ายมากใครที่เคยเล่นก็มาแนะแนวมาอ่า ใช้คำว่าอะไรแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะสู้ให้ดูแค่ สองสาม ด่านพอนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับก็คือจะเป็นแนว auto นะครับก็มี auto มาให้มีคูณสองนะครับ เนี่ยเห็นไหมภาพก็โอเคตามที่เห็นก็สวยดีนะสวยดีแต่แนวนี้อาจจะอย่างที่บอกอาจจะไม่ได้ถูกจริตกับคนไทยสักเท่าไหร่นะคนไทยจะชอบแนวแอคชั่นซะมากกว่านะครับ อ่าถ้าแนวนี้ก็ก็เล่นได้นะครับเฉพาะกลุ่มเฉพาะกลุ่มนะครับ เดี๋ยว ถามว่าเกมนี้ผมจะเล่นอีกนานไหมผมจะเล่นจนกว่าจะมีเพชร สองพันห้าร้อย ครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดกาจะปองเอาชุดบิกินี่ <laughs> ชุดบิกินี่นะครับอ่าเดี๋ยวต้องรีบไปเปิดกาจะปองกันก่อนนะฮะ โอเคครับก็เนี่ยแหละการต่อสู้นะฮะไม่ได้มีอะไรพิสดารเลยนะครับ อ่า อ่าโอเคนะครับอ่ะนี่ก็คือจะเป็นอ่าเนื้อเรื่องนะครับก็ลุยตาม quest เรื่อยๆนะครับแล้วก็ quest เกมนี้จะมีทั้งหมดสามแบบด้วยกันนะครับก็คือแบบเนื้อเรื่องนะครับซึ่งมี hard ด้วยนะมี hard กับ normal นะครับสลับได้นะครับ สลับได้แล้วก็มี quest ของตัวละครนะครับสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดเรามีตัวละครอ่าที่สำคัญสำคัญในเกมและเลเวลของตัวละครถึงเนี่ยมันจะมาเปิดเป็น quest ของตัวละครสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับนี่เป็น quest ของตัวละครนะครับแล้วก็มี Event Quest นะครับซึ่งก็จะเป็นตามช่วงกิจกรรมนะครับ สังเกตนะครับว่ามันจะเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยไม่ค่อยใช้พวกกราฟิกหรือภาพวาดให้มนุษย์เข้าใจง่ายคืออันนี้คือใครอ่านญี่ปุ่นไม่ออกตายอย่างเครียดเลยนะครับไม่ค่อยมีอะไรช่วยเท่าไหร่นะครับอ่าอย่างอันนี้นะครับก็เป็น quest เกี่ยวกับสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำอันน่าตื่นเต้นนะฮะมันเขียนไว้ว่าอย่างนั้นนะฮะก็เอ่อน่าจะเป็น quest ที่ลงไปสู้กับสาวๆชุดว่ายน้ำละมั้งยังไงก็ลองเข้ามาดูนะครับยังไงก็ลองเข้ามาดูนะครับมีเยอะมากเลยดูอีเวนต์เห็นไหมโอ้โห เยอะจริงๆเยอะจริงๆนะเยอะจริงๆนะฮะ อ่ะลองมาดูกันแล้วกันนะครับถ้าเกิดมาลงแล้วเนี่ยให้ให้ดูไอ้นี่เป็นหลักคือมันจะมีค่า เอ อี อยู่อันนี้ก็คือความยากของความยากของอ่า dungeon นะครับเราก็ลองลงดูก็แล้วกันนะครับอย่างผมเนี่ยเพิ่งมาเล่นไม่นาน อ่าจริงๆ login มาประมาณ เจ็ดแปด วันแล้วล่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นไงก็คงจะไหวแค่สองด่านแรก <laughs> คงจะไหวแค่สองด่านแรกอ่าคงจะไหวแค่สองด่านแรกนี่คือมันเป็นระบบแนะนำนั่นเองว่า quest ไหนง่าย quest ไหนยากนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือ dungeon นะครับก็มีเท่านี้แหละนะมีเท่านี้นะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้รับของขวัญอีกสี่มีเพชรบ้างไหมอ่าได้เพชรนะครับก็ผ่าน dungeon แต่ละด่านครั้งแรกเนี่ยมันจะได้รับรางวัลนะครับก็อย่าลืมมารับกันละกัน ไม่รู้ต้องเล่นโอ้โหต้องเล่นอีกหลายด่านเลยว่ะกว่าจะ สองพันห้าร้อย อ่าในคลิปนี้นี่คงคงไม่สามารถเปิดกระป๋องโชว์ได้นะครับอาจจะต้องไปเปิดทีหลังเดี๋ยวได้ไปอัพคลิปเปิดกระป๋องในแฟนเพจเอากันละกันนะครับ อ่านี่แหละก็จะเป็นอ่า quest นะครับแล้วก็มันจะมีตรงนี้ก็คือจะเป็นอ่าบอกนะครับกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นอันเนี้ย event mission นะครับก็ช่วงนี้มีโอกาสได้อ่าตัวนี้นะครับก็คือเราเราลง dungeon เนี้ยเพื่อเก็บแต้มแล้วเอาไปแลกนะครับอีเวนต์นี้หมดวันที่เจ็ดไอชิปหายจะหมดแล้วนี่อีกสองวัน <laughs> จะหมดแล้วนี่แล้วแล้วแล้วพี่จะเก็บตังค์ทันไหมเนี่ย เออน่าจะอดอีกแล้วครับสำหรับคนที่เล่นมาอย่างจริงจังเท่านั้นนะเกมนี้แม่ อดเลยอดเลยถ้าผมเข้ามาเร็วกว่านี้หน่อยนะผมได้ชุดว่ายน้ำไปหมดแล้วเนี่ยนะครับ อ่าโอเคนะครับหมดวันที่เจ็ดซะงั้นนะครับโอ้แย่แย่แย่นะแย่จริงๆแย่จริงๆนะฮะอ่าโอเคนะครับก็ลองดูกันละกันลองลองลองดูกันละกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอาล่ะอ่าต่อมาระบบปาร์ตี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการจัดธงจัดทีมการจัดตัวละครตัวละครทั้งหลายแหละการอัปเกรดนะครับซึ่งก็มีค่อนข้างหลากหลายอันนี้ดีหน่อยมีรูปให้ดูอาจจะพอเดาได้ในระดับหนึ่งนะครับอ่ะกดเลยครับผมอ่านี่คือการจัดทีมนะครับเมนูแรกเลยนะครับวิธีการจัดทีมเกมนี้โคตรง่ายอ่านไม่ออกไม่เป็นไรกดตัวนี้ครับโอซุซุเมะนะโอซุซุเมะกดปุ๊บมันก็จะให้เลือกครับว่าเราจะเน้น status อะไร นะครับอันนี้คือ เอช พี อันนี้คือความเร็ว อันนี้คือป้องกัน อันนี้คือโจมตี อยากจะจัดทีมโดยเน้นอะไรก็เลือกอันนี้นะครับ ส่วนอันที่สองคือแล้วเราจะเอาสายไหนเข้าอ่ะเกมนี้มันมีหกสายใช่ไหมที่มันแพ้ทางกันอยู่นะครับ ก็เลือกได้เลยครับว่าจะเอาแนวไหนนะครับ แนวแต่แต่ถ้าอันนี้คือไม่เลือกก็คือเอาทุกธาตุไม่สนใจนะครับ อันนี้คือเอาทุกธาตุเพราะฉะนั้นก็เลือกแค่อันแรกพอครับว่าเราจะเอาธาตุไหนเข้าเออไม่ใช่ธาตุไหนจะเอาความเก่งแบบไหนเข้านะครับ ผมขอเลือกโจมตีกันละกันกดเลย แล้วมันก็จะจัดให้เราเหมือนเดิมทุกประการ เพราะผมจัดมาก่อนหน้านี้แล้ว <laughs> ผมผมว่าจัดก่อนหน้านี้แล้วนะเพราะนั้นก็เนี่ยแหละกดตัวนี้แหละครับโอซุซุเมะนะฮะ นี่คือการจัดทีมนะครับ ต่อมาการอัปเกรดตัวละครนะครับ ก็เหมือนเกมญี่ปุ่นทั่วไป ก็คือเราเลือกการ์ดที่เราต้องการจะอัปเกรดนะครับอ่าผมอัปเกรดเอ่อนางเอกก่อนละกันใช่ไหมครับอ่าแล้วเราก็เลือกครับว่าเราจะเอาการ์ดที่เราไม่ใช้แล้วนะมาเป็นวัตถุดิบนั่นเองนะครับ เลือกใครดีวะเนี่ยโอ้โหซ้ำกันเยอะแยะเลยเว้ยเฮ้ย เอ่อค้าๆกันหน่อยก็แล้วกันเอาพอการ์ดซ้ำเกมนี้มันเอาไปทำอย่างอื่นได้นะฮะอ่าสองคนก็แล้วกันเป็นเป็นวัตถุดิบหน่อยนะฮะเราก็จะเสียสองการนี้ไปแล้วก็ไปเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครนั่นเองนะครับซึ่งระบบนี้มีเยอะนะฮะอ่าแล้วก็นอกจากการ์ดเนี่ยสามารถที่จะเลือกไอเทมได้ด้วยนะครับเห็นไหมมันก็จะเป็นไอเทมที่ไว้ใช้ในการอัปเกรดมีเหมือนกันเห็นไหมมีเหมือนกันนะครับก็สลับเอาแล้วกันว่าจะใช้การ์ดตัวละครหรือไอเทมนะครับเสร็จแล้วกดข้างล่างเลยโอเคมันก็จะบอกว่าเสียตังค์นะตอนนี้เรามีตังค์เท่านี้ถ้าอัปเกรดเราจะเหลือเท่านี้นะครับก็เสียไป สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
特訓の成果だね。
เรียบร้อยครับส่วนใบนี้ได้ทุกคนนะครับใบใบนี้ได้ทุกคนนะฮะเพราะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับอ่านี่คือการอัพเลเวลตัวละครนะครับส่วนต่อมาอันนี้ก็คือเรื่องของการอ่าเอาตัวละครสองตัวมาผสมกันนะฮะลองกดดูนะครับ มันก็คือเรื่องของการปลด limiter นั่นแหละครับก็คือเราเอาการ์ดใบเดียวกันมาผสมกันนะครับจะทำให้ max level ของตัวละครสูงขึ้น อ่านั่นก็คือผมจะเรียกอ่าลักษณะนี้ว่าการปลด limiter นะครับการปลด limiter นะครับใช้ตังค์พันเดียวครับระบบนี้ โอเคเรียบร้อยครับก็จะทำให้อ่าเลเวลของการ์ดสูงขึ้นซึ่งสามารถปลด
私もまだ強くなれるな。
limiter ได้ทั้งหมดสี่ครั้งอ่าสี่ครั้งด้วยกันนะครับเพราะนั้นชอบการ์ดใบไหนได้ซ้ำมาอย่าเพิ่งหัวร้อนนะครับเอามาปลด limiter ก่อนนะครับปลด limiter ก่อนนะฮะ ส่วนเมนูที่สี่อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเพิ่มดาวครับอ่าเดี๋ยวนะ โอเคนะครับสามารถเพิ่มดาวได้นะครับก็หาของให้ครบของไอ้พวกนี้เนี่ยได้จาก dungeon ประจำวันนะครับซะส่วนใหญ่นะจริงๆ dungeon อ่าสูงๆก็ได้นะแต่มันจะได้ยากกว่าพวก dungeon ประจำวันพวกอีเวนต์พวกนี้นะครับเนี่ยแหละหาของให้ครบนะครับแล้วก็เก็บเลเวลของตัวละครอ่าโดยปกติต้องเก็บเลเวลให้ตันนะโดยปกตินะครับแต่ไอ test ให้ดูไม่ได้แฮะมันเลยไม่ได้บอกเลยว่าต้องตันหรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้ามีของครบแล้วเนี่ยอัปเกรดไม่ได้ต้องไปอัปเกรดตัวละครให้เลเวลตันก่อนนะครับ อ่านี่ก็คือจะเป็นการเพิ่มดาวนะครับจาก เอส อาร์ กลายเป็น เอส อาร์ บวกนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนเมนูที่ห้านะฮะก็เป็นเรื่องของดูรายละเอียดของการ์ดนะครับนะเข้าไปดูของตัวละครตัวละครสามารถขยายการ์ดได้นะครับแล้วก็ฟังเสียงได้
もっと先へ、
เห็นไหมอ่าฟังเสียงได้
もっと先へ、
อันนี้เหมือนในอนิเมะเลยป่ะเนี่ย
加速したくはないか。 <laughs> そういえば君には
เออเหมือนในอนิเมะเลยใช้นักพากย์คนเดียวกันนะครับส่วนกุญแจคือการล็อกนั่นเองเผื่อไม่ให้เราเผลอเผลอขายเผลอนู่นเผลอนั่นเผลอนี่นะครับ
最下の鎧が取り付いたこともあったな。あの時、私は本当に心配して。
อ่าส่วนอันสุดท้ายเป็นการขายนะครับอ่าก็คิดว่าไม่ใช้ใครแล้วก็ขายขายไปนะฮะเท่านั้นเอง อ่าเท่านั้นเองนะครับอ่าและนี่ก็คือจะเป็นระบบเกี่ยวกับตัวละครและการจัดจัดการปาร์ตี้จะมีแค่นี้นะครับมีแค่นี้ อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะพี่มีตั๋วฟรีเอาเหรอเดี๋ยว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 ค่อยไปเปิดเดี๋ยวค่อยไปเปิดอ่าเดี๋ยวค่อยไปเปิดนะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอ่าแล้วก็มีคุณ อะไรอะโนะธรรมชิใช่ป่ะธรรมชิ นะฮะ อ่าบอกว่าลงอีเวนต์ได้เพชรทีร้อยต่อด่านเลยนะครับเฮ้ยจริงดิอ้าวเดี๋ยวเราลองไปลงก่อน ขอบคุณมากเลยนะครับนี่ได้เป็นร้อยเลยเหรอเดี๋ยวผมลองลง ลงเป็นอีเวนต์ใช่ไหมครับไม่ใช่ Today Mission นะฮะลงเป็นอีเวนต์ นี่ใช่ป่ะอ้าวชุดว่ายน้ำ เอส เอส อาร์ อ๋อไม่ใช่นี่ปากกาจะปองผิดผิดผิดมันต้องเป็น dungeon เมื่อกี้ นี่นี่นี่เอาไม่ใช่นี่หว่าอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เออ ได้เป็นร้อยเพชรเลยเหรอแล้วทีมผมจะไหวไหมเนี่ย โอ้ยอย่าเออ <laughs> อืมนางเอกนี่เด็กน้อยมากๆนะครับอ่า นี่คืออีเวนต์อ่าชุดว่ายน้ำนะครับนี่นี่น้องคนนี้คนคนนี้ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละสกายเลคใช่ป่ะสกายเลคอ่ะแต่จำชื่อจริงไม่ได้ อืมโอเค skip เถอะ skip เถอะ <laughs> skip เถอะนะ เราลองดูนะครับถ้าได้ร้อยเพชรนี่เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากนะฮะอ่าอันนี้เขาก็บอกว่ากิจกรรมก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละคือต้องเก็บแต้มใช่ไหมลงอีเวนต์เพื่อเก็บแต้มนะครับแล้วก็แต้มถึงก็จะได้รับรางวัลไป เอ่อมันมันเดี๋ยวนะผมลงอันไหนไหววะเอาผมลงทีละด่านไล่ไปเลยก็แล้วกันนะครับ เออ ชุดว่ายน้ำครับผมชุดว่ายน้ำ <laughs> ชุดว่ายน้ำอ่า เอ๊ะ
攻める。撃破成功。甘い。そう。やあ。撃破成功だな。攻める。甘い。撃破成功だな。必ずや期待に応えよう。せい。攻める。
甘い。甘い。撃破成功だな。
มายังเอ่ย
はあ。
<laughs>
攻める。撃破成功。
มายังเอ่ย คืออยู่ดีๆใน stream มัน
楽しいそ
อ่าอยู่ดีๆมันขึ้นออฟไลน์นะครับ น่าจะมาแล้วเนาะ น่าจะมาแล้วเนาะ อ่าขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ งงเลย อยู่ดีๆหลุด แต่ YouTube มันเป็นอย่างนี้หลายครั้งแล้วนะ คือเล่นๆอยู่แล้วแบบหลุดนะครับ แต่คือตัว stream อ่ะไม่ได้หยุดนะ stream มันโปรแกรม stream ยัง stream อยู่ แต่ว่าใน YouTube มันขึ้นออฟไลน์ <laughs> ขึ้นออฟไลน์ เออ ไม่รู้ทำไมนะ โคตรเซ็งเลยนะฮะ เออ เซ็งจริงๆ เซ็งจริงๆ แต่ว่า dungeon นี้ก็ อ่า ตามที่เห็นนะฮะ ตามที่เห็นก็คือว่าอ่า มันก็ค่อนข้างยากนะสำหรับผมอะค่อนข้างยากจริงๆ ดูดิ ลงไปแล้วไม่ผ่านสักเงื่อนไขเลยนะครับ อ่า แต่ก็อย่างที่คุณธรรมชิพูดเลยก็คือว่าเคลียร์ปุ๊บได้หนึ่งร้อยเพชรเลยนะครับ ทุกด่าน อ่า ทุกด่าน อ่า เพราะฉะนั้นก็ผมลงไม่ไหวจริงๆครับ จริงๆก็อยากจะลง ให้มันครบสี่ด่านเลย แล้วก็เราจะได้เพชรมา สองพันห้าร้อย ไปลุยเปิดกระจับปองกัน แต่ว่าอย่างที่บอกครับ ตัวละครผมไม่ไหวครับ ก็ได้รับรางวัลแค่นี้ก็ดีแล้วครับ ค่าสองร้อยห้าสิบเพชร เอ้ยการสามสองร้อยห้าสิบเพชร อ่า ใช่ อนิเมะเรื่องนี้สนุกฮะ สนุกจริง ก็คนสร้างคนเดียวกับ เอส เอ โอ แล้วก็อ่าอยู่ในโลกเดียวกัน ในโลกเดียวกันหมายความว่าไง ก็หมายความว่าอ่า Accel World เนี่ยเป็น เป็นไทม์ไลน์ของอนาคตไง แต่ เอส เอ โอ เป็นไทม์ไลน์ของปัจจุบันอะไรอย่างนี้ ในในเรื่องของ Accel World เนี่ยมีพูดถึงเรื่องของ Nerve Gear อยู่ด้วยนะครับ Nerve Gear อยู่ด้วยนะครับ นะก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับ ภาษาไทยก็มีเนาะ เออ ลองดูกันแล้วกันนะฮะ อ่ะ ก็โอเคนะครับ เราไปต่อระบบต่อไปเลยก็แล้วกันนะครับ อันนี้อันที่สามนะครับ อันที่สามนี่เอ่อเป็นเกี่ยวกับการเอ่อเข้าไปดูทีละอันแล้วกันนะครับ อ่ะ กดเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของอาวุธนะครับ ซึ่งเราสามารถ craft ได้ เป็นการ craft อาวุธนะครับ ดูดิ เห็นไหม ก็ผมเพิ่งมาเล่นไง ของไม่ค่อยมีหรอก แล้วดูครับ ของแต่ละอัน อลังการงานสร้างมากนะครับ ระดับ เอส อาร์ เยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะนั้นหาของให้ครบนะฮะ แล้วก็มา มา craft ของได้นะครับ อันแรกเลยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีเรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์ ซึ่งเกมนี้เราก็ได้อุปกรณ์เบื้องต้นมาตามที่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นการอัปเกรดอุปกรณ์จะเหมือนตัวละคร ก็คือเราก็เลือกการ์ดที่เราจะอัปเกรด แล้วเราก็เลือกอ่าพวกการ์ดที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ เป็นวัตถุดิบ แต่พอดีช่วงแรกที่เราเล่นอ่ะ เราจะมีของน้อย อ่า มีอยู่ของน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะ test ให้ดูไม่ได้ แต่อาจจะพูดให้ฟังเฉยๆก็แล้วกันนะครับ ว่ามันเหมือนตัวละครเลย ส่วนอันนี้เช่นเดียวกันเป็นการปลด limiter ของอาวุธ ก็คือเอาอาวุธสองอันที่เหมือนกันมาบวกกันนะครับ ก็จะทำให้อ่า อาวุธเนี่ยเห็นไหมอาวุธมันก็จะเลเวลมากขึ้นนะครับการการปลด limiter นะฮะ ส่วนอันต่อมาอันนี้อ่ะเป็นแค่ดูเรื่องของรายละเอียดอาวุธแล้วนะครับผมก็มีแค่สามอันอันสุดท้ายก็ขายเท่านั้นเองนะครับเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็จะเหมือนกับ ตัวละครเลยแต่แค่อาวุธจะไม่มีเรื่องของการเพิ่มดาวนั่นเองนะครับจะไม่มีอ่ายังไม่มีนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของอาวุธนะเรื่องของอาวุธนะครับต่อมากาจะปองนะครับอันนี้ก็พูดไปแล้วนะครับว่าอ่าผมคงเปิดแพ็กเกจสิบไม่ได้แต่มีตั๋วอยู่อันนึงนะครับลองเปิดดูเลยก็แล้วกันนะครับ ชุดว่ายน้ำนะฮะต้องเป็นของเรา <laughs> หรือเปล่าหรือเปล่านะครับรูดขึ้นเปิดกาจะปองลุ้นเลยครับ เอส เอส อาร์ ต้องมาครับผมเกลือไม่เกลือเกลือไม่เกลือ โอ้โหถ้าเปิดกระป๋องอลังการงานสร้างมากครับแหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบินไปถึงไหนเฮ้ย โอ้โหมีแหกปากด้วยเออ เออใช้ท่าเลเซอร์เลเซอร์ซอสใช่ไหมเออ ถ้าอย่างอลังการเลย <laughs> นะถ้าเปิดโอ้โหได้ฮารุนะครับ เอส อาร์ สูงสุดคือ เอส เอส อาร์ นะครับแหม่เศร้าน่าเศร้าจริงๆน่าเศร้าจริงๆเอ้ยแต่ผมจะบอกว่ากาจะปองเกมเนี้ย เอ่อสองร้อยมันไม่ได้บอกนะว่าแถมหรืออะไรหรือเปล่ามันไม่ได้บอกนะคุณคุณมาสเตอร์ฟาสเตอร์บอกว่าแต่มันได้ใช่ไหมอ่ะโอเคก็อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับเปิดสิบ มีอ่าคนให้ข้อมูลว่ามันจะได้ เอส เอส อาร์ หนึ่งใบนะครับอันนี้ลองดูกันแล้วกันนะครับลองดูก็สรุปเลยคือเก็บไว้แล้วเปิดทีเดียวกันแล้วกันเก็บไว้แล้วเปิดทีเดียว สองพันห้าร้อย นะฮะ สองพันห้าร้อย โอเคครับนี่คือกาจะปองนะฮะก็มีแค่สองแพ็กเกจเท่านั้นนะครับก็คือเป็นแพ็กเกจตามกิจกรรมแล้วก็เป็นแพ็กเกจอีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องของแต้มเพื่อนนะครับก็แต้มเพื่อนเนี่ยจะฟรีวันละหนึ่งครั้งนะครับ แต้มเพื่อนนี่จะได้การ์ดสูงสุดก็คือ rank R นะครับจะไม่ได้ไปมากกว่านี้นะครับก็คือได้ rank R สูงสุดนะครับเปิดที่นี่มีแต่เกลือแน่นอนนะฮะแล้วก็เปิดหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เพชรอ่าใช้ไม่ใช่ใช้เพชรใช้ friend point เนี่ยหนึ่งร้อยครั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ผมมี สองพันสี่ร้อย ก็เปิดได้ยี่สิบห้าครั้งนะครับยี่สิบห้าครั้งนะครับ ส่วนร้านค้าของเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับมีเรื่องของการเติมเงินซื้อเงิน cash นั่นเองนะครับก็อ่า สำหรับเกมญี่ปุ่นแน่นอนต้องเป็นบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตก็ได้ครับก็ให้มันตัดเงินจากธนาคารของเราไป โอเค อันที่สองคือเติม energy นะครับก็คือ เอ อี ใช่ป่ะเออ เอ อี ก็คือเป็น action point ของเรานะครับเป็น energy นะครับส่วน บี อี อันนี้อันนี้อ่า battle energy นะครับเอ๊ะมีเรื่องของไป พี วี พี ด้วยเหรอผมยังไม่เห็นเลยนะเออมีเรื่องของ battle energy ด้วยนะครับอันนี้ก็เติมได้นะครับมีห้าช่องตรงนี้เห็นไหมก็เติมได้นะครับถ้าเกิดขี้เกียจรอเวลาอะไรอย่างนี้ก็มาซื้อเติมได้อ่าต่อมาเป็นอ่าเพิ่มช่องเก็บการ์ดเกมญี่ปุ่นน่ะแทบจะทุกเกมเลยนะครับที่เป็น RPG เนี่ยจะมีเรื่องของช่องเก็บการ์ดหรือตัวละครอยู่มันจะให้มาในระดับหนึ่งเท่านั้นถ้าเกิดเราอยากจะได้ช่องเพิ่มก็ต้องซื้อลูกเดียวนะครับ ส่วนอันนี้เช่นเดียวกันเป็นช่องเก็บเพิ่มขยายช่องเก็บอุปกรณ์นะครับ อ่าส่วนอันสุดท้ายอะไรเอ่ยไม่คุ้นเลยนะฮะ เอ่อเป็นการแลกของครับ คือเราต้องมี เราต้องมีของอันเนี้ยตามที่กำหนดก่อนแล้วถึงจะมาแลกได้นะครับ ซึ่งก็แลกแลกอ่านี่ใครเนี่ย นี่ใช่นางเอกปะเนี่ย กดดูก็ไม่ได้นะครับ ก็คือต้องใช้แต้มอันนี้นะครับ คิดว่าน่าจะได้จากกิจกรรมไม่ก็ได้จากการขายการ์ดที่มันระดับ rare นะครับ อันนี้คิดคิดดูนะฮะเดี๋ยวลองทำดูเลยก็ได้ใช่หรือเปล่านะครับ ลองดูนะฮะ อ่า NerveGear NerveGear มีจริงหรือเปล่า คือถามว่ามีจริงไหมตอนนี้ยังไม่มีนะครับ แต่ถ้าเกิดในอนาคตถามว่า NerveGear มีโอกาสทำได้ไหมคำตอบคือทำได้นะครับทำได้ แต่ว่าโลกของเราเนี่ยตอนนี้กำลังพัฒนาไปทาง วี อาร์ Virtual Reality ก็จะเป็นลักษณะของการสวมแว่นถูกไหมครับแว่น วี อาร์ ไม่ได้เป็นการนอนหลับไปแล้วก็เล่นไม่ใช่นะครับจะเป็นคนละส่วนกันนะครับถามว่า NerveGear ทำได้ไหมได้แต่ว่ามนุษย์จะต้องรู้จัก pattern ของการส่งกระแสไฟฟ้าของสมองก่อน อย่างเช่น มันมีงานวิจัยของหลายมหาวิทยาลัยเช่นมหามหาลัยมหิดลอ่ะที่เอาเครื่องมาครอบหัวใช่ไหมครับและเล่น Angry Bird ใช้ใช้สมองสั่ง Angry Bird คือตอนนี้เวลาสมองสั่งการเนี่ยมันจะส่งกระแสไฟฟ้าถูกไหมครับนั่นแหละ มนุษย์เราก็ต้องเรียนรู้กระแสไฟฟ้าเหล่านี้ว่าถ้าเราคิดถึงเรื่องนี้เนี่ยกระแสไฟฟ้ามันจะเป็นยังไงซึ่งแต่ละคนกระแสไฟฟ้าก็ไม่เหมือนกันอีกมันก็เลยถามว่าทำได้ไหมคิดว่าทำได้แน่นอนนะครับทำได้แต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้เท่านั้นเองอ่าไม่ใช่ช่วงนี้เท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับแสดงว่าการคาดเดาของผมเนี่ยถูกต้องก็คือถ้าเอาการ์ดระดับ rare ไปขายถูกไหมครับมันจะได้อ่า มันจะได้มานะครับเห็นไหมอ่าใช่จริงๆด้วยครับเมตาคิวบ์นะครับก็ได้มานะครับ rank R ขายได้หนึ่งเพชรนะครับขอบคุณมากที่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 ช่วยกันแจ้งนะครับเพราะผมก็ไม่กล้าขายพวกการ์ดระดับดีๆเหมือนกันนะดีๆเหมือนกันนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะน้องคนนี้ไม่ขายยูยูอะไรชื่อยูอะไรนะจำชื่อไม่ได้อีกแล้วเออนั่นแหละเออนะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนที่ผมคาดเดานะครับก็คือเอาการ์ดระดับ rare ไปขายนะครับก็จะได้แต้มพวกนี้มาใช่ไหมเอาแล้วแต้มพวกนี้มันขึ้นที่ไหนอ่ะต้องไปรับในเอ่ออ่าจริงด้วยนะครับต้องไปรับในเนี่ยครับต้องไปรับในเอ่อของขวัญก่อนเพราะฉะนั้นประเด็นนี้จบเรียบร้อยนะครับก็คือเอาตัวละคร การ์ดอ่าระดับ R ขึ้นไปขายนะครับจะได้แต้มตัวนี้มานะครับถูกต้องนะครับถูกต้องนะฮะ โอเคนะครับสำหรับเมนูถามว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก็มีอัลบั้มนี่แหละที่ผมคิดว่าน่าสนใจอยู่นะคือมันจะเราสามารถไปดูรูปของการ์ดได้รวมไปถึงอ่ารูปที่ที่มันอ่าเป็น quest อ่ะเราสามารถไปดูย้อนหลังได้ไงอันเนี้ยเนี่ยผมเข้าไปดูย้อนหลังให้มันก็จะมีเป็นรูปบรรยากาศเห็นไหมครับเราก็สามารถดูได้นะครับเราสามารถที่จะกด close เพื่อดูฉากเต็มก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปในอีเวนต์ชุดว่ายน้ำเนี่ยอยากจะ save รูปสาวๆชุดว่ายน้ำเก็บไว้กันเนี่ยครับกดปุ่มโค้ดนะครับอันนี้ชี้โพงให้กระลอกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> นะอันนี้ชี้โพงให้กระลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อ่า โอเคนะฮะก็ผมกด skip แล้วกันออกมาก็แล้วกันนะครับ อ่าก็คือมีระบบอ่ากลับไปดูพวกรายละเอียดพวกนี้ได้นะครับ อ่า โอเคนะฮะอ่าแล้วก็ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือมันจะมีเรื่องของโปรไฟล์นะครับก็คือเป็นรายละเอียดของ ไอ ดี เราอ่าว่าเราชื่ออะไร ไอ ดี เท่าไหร่นะครับคำแนะนำตัวเป็นยังไงแล้วก็รายละเอียดทั่วไปของของ ไอ ดี เรานะครับแล้วก็ลำดับสุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะครับไม่ไม่สุดท้ายรองสุดท้ายแล้วกันระบบเพื่อนเวลาเพื่อนจำได้ไหมครับมีการ add กันเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องมารับเพื่อนกันด้วยนะครับพอดีมีคน add มาหาผมนะครับเนี่ยต้องมารับที่นี่นะฮะมันขึ้นเลขสองเนี่ยมีคน add มาหาผมนะครับทิชชู่แมนน่าจะดูไลฟ์อยู่นะน่าจะดูไลฟ์อยู่เลย add มานะครับก็นะครับกดรับด้วยนะครับ อ่าเฮ้ยเดี๋ยวผมกดผิดป่ะเนี่ย ดูก่อนนะฮะ โอเคนะครับถูกต้องแล้วนะครับตกใจหมดนึกว่ากดผิดตัวนะเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูด้วยกดกดไปนะเนี่ยแหละก็คือจะเป็นเพื่อนของเรานะฮะก็มารับได้ อ่าส่วนจะคำส่งคำขอเพื่อนก็กดตัวนี้ครับอันที่สองอ่าอันนี้ก็คือเราส่งคำขอเพื่อนไปหาคนเหล่านี้แต่เขายังไม่รับนะครับ อ่าแล้วก็อันสุดท้ายครับเป็นการหาเพื่อนก็คือเอา ไอ ดี เมื่อกี้อ่าที่เราอ่าที่เราไปดูมาในหน้าโปรไฟล์มาใส่ที่นี่นะครับ แลกกับเพื่อนนะครับต้องแลกกับเพื่อนนะให้เพื่อนดูมาหน้าโปรไฟล์เป็นรหัสอะไรแล้วเราก็แลกกับเพื่อนกรอกจะได้อ่ายืมเพื่อนจริงๆที่เรารู้จักจริงๆมาเล่นได้นะครับแต่ก็อย่าลืมมากดรับด้วยนะพอเราใส่รหัสเพื่อนไปแล้วก็ให้เพื่อนกดรับด้วยนะครับ ส่วนอันสุดท้ายและที่อยากจะ แนะนำนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือเรื่องของการ ย้าย ไอ ดี นั่นเองนะครับย้าย ไอ ดี สำหรับเกมญี่ปุ่นเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกับเกมประเทศอื่นคือประเทศอื่นเนี่ยเวลาเราจะเริ่มเล่นเนี่ยเราจะถูกบังคับ sync ด้วย Play Store ถูกไหมถูกบังคับ sync หรือ login ด้วย Facebook Google จะถูกบังคับอยู่แล้วแต่เกมญี่ปุ่นไม่มีการบังคับครับ ไม่มีการบังคับเพราะว่ารู้ว่าเราจะรี ไอ ดี ฮะเปิดกระจับปองบ่อยไงเขาก็เลยไม่ผูกตั้งแต่แรกนะแต่ถ้าเกิดว่าเรารีจนได้ชุดว่ายน้ำตามที่เราพอใจแล้วนะฮะเราก็อยากจะเก็บ ไอ ดี นี้ไว้เผื่อจะย้ายไปเล่นเครื่องอื่นก็ให้กดที่เมนูนี้ครับ อ่ามันจะให้ ไอ ดี มานะครับและเราก็ใส่ password นะครับ password ต้องระหว่าง แปดถึงสิบหก ตัวอักษรใครจะเอา ไอ ดี ผมไปเล่นเอาไปได้เลยนะฮะนี่คือ ไอ ดี นะครับ password ผมตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ตั้งไปสองอันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วกดโอเคนะครับอ่าแล้วก็จดไว้นะครับ ไอ ดี กับ password อันนี้จดไว้ โอเคนะครับแล้วก็สมมุติสมมุติ สมมุติว่าผมย้ายไปอีกเครื่องหนึ่งแล้วซื้อเครื่องใหม่มาอยากไปเล่นอีกเครื่องหนึ่งกดตัวนี้ครับ กดตัวนี้ ไอ ดี กับ password เมื่อกี้จำได้ไหมใส่ที่นี่ครับแล้วกดโอเค เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกระบวนการการย้าย ไอ ดี นะครับ โอเคก็สำหรับเกม ACCEL WORLD นะครับ End of Burst เนี่ยก็ขออนุญาตรีวิวเล่นให้ดูฉบับเบื้องต้นไม่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันก็ขอเอาใจช่วยทุกท่านนะครับเปิดกระป๋องแล้วได้ชุดว่ายน้ำทุกใบนะครับชุดว่ายน้ำทุกใบแต่อย่าลืมนะมันจะหมดเขตแล้วก็รีบนิดนึงกันแล้วกันก็สำหรับไลฟ์เกมนี้ไว้เท่านี้กันแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ